โย วันนี้เราจะมาบนบ้าน คนคนใน Brookhaven ในวันฮาโลวีน นี้ ไปไหนแล้ววะ บ้านมีคนมีคนเยอะแยะใช่ไหมวาง จอด เอ้ย รถกู เค กูเป็นไอรอนแมน ตอนนี้ต้องใช้เวลา เอ้ยมันจะได้วันจะ อ้าว ติดแมป เออ โอ๊ย อีติดแมป โอ๊ย ไม่บ้านบ้านนี้อะไร ไม่เข้า บ้านหลังนี้ <laughs> เปิดไปดิไปดิก็หวานเจี๊ยบไปแม่งเลย ไง โอ้ชิบหายแล้ว ก็ เอาไม่ได้ด้วยใช่ <laughs> บ้านนี้ ก็ ไอ้จะปล้นบ้านเหมือนกันเหรอ ปล้นบ้านได้นะแต่ แต่กดจริงอะพ่องดิ เออ <laughs> เดี๋ยวได้เงินแล้วเว้ย โอ้โหตกใจหมด เฮเบกซีโต กูขึ้นบ้านไม่ได้แต่กูขึ้นได้ อยู่นะ อะไรขึ้นไม่ได้แต่ก็ขึ้นได้ก่อนนั้นมีตู้เซฟ นี่ระเบิดไม่กระเด็นนะจ๊ะดูซิเจ้าของบ้านจะมาไหม ไม่มาโอเคก็แบบเป็นนี่ก็หวาน ชิบหาย บ้านสองบ้านนี้มันใส่มันเพิ่มมาว่าเอ้ย เจ๋ง เจ๋งชิบหายแต่กูเสร็จกู เจอ เจ้าหญิงคนนั้นอีก แอบกูไปก่อนนะจ๊ะ แฟนมันหรือเปล่าวะเหี้ยเบคอนอะ โจเซฟอยู่นี่ ไงก็โคโจ <laughs> ไปก่อนเด้อ เอา ไอ้โกโจอีบ้านนี้เอ๊ะ ขึ้นไม่ได้ เอาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ <laughs> หลบก่อน ไม่เห็นกูใช่ไหม ไม่เห็นกูใช่ไหม <laughs> ระวังนะว่ามาห้องนี้ แอบ ไอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว หวานเจี๊ยบ เอาเงินฟรีฟรี ฟรี เจอบ้าน เจ้าของบ้านอยู่ไหนเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านก็หวานเจี๊ยบ ไอ้บ้านนี้ มันเดิมหรือเปล่าวะ ไม่หรอก ตีดิบ รู้ได้ไงว่ากูอยู่ห้องน้ำอ่ะเฮ้ย เขาคนโอ้ย โอ้ ว่าไงจ้าสวย สวย สวยสวย เนี่ย เออ เชี่ย ขิงอายุสิบหก มีคนนั้นอยู่นี่ ตลาดนัด บัตรชมพู วี ไอ พี บัตรน้ำเงิน กูมีสองบัตรเลย <laughs> วี ไอ พี อยู่นี่ พอพนักงาน แม่ง <laughs> มันเหมือนประตูจะเปิด เหมือนประตูจะแง้มออก แต่ก็แอมออกไม่รูดเจ้าของบ้านไม่อยู่ใช่ไหม โห แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับเปิดเปิด จะเป็นตู้เซฟอะ เซฟก็อยู่นี่อ่ะ คุย เย้ บ้านนี้ทุกกลัวนะครับทุกคน มึงไง เดี๋ยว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  ไม่บอกออกเอา เจ้าของบ้าน <laughs> หวัดดี บ้านยูทูบเบอร์ <laughs> มีมีใครอยู่ใช่ไหมหวานเจี๊ยบ <laughs> คาร่า ไปก่อนนะคาร่ากูบ้านมา กูเพิ่มบ้านมึงไอ้คาร่า แครอเออเบอร์เลย เอ้ยกูไม่มาทางประตูกูมาทางนี้ <laughs> โอ้ขโมยรถด้วยขโมยรถ <laughs> อ่าเดี๋ยวผม จะได้โชว์นะครับ มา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 หมูเด้งหมูเด้งเพื่อนเข้ามา อ่า มึงเจอที่นอนไปหาปลาไหลกู บ้านเดิมมาเนี่ย ไปเปิดทีวีไว้ด้วยผมเห็นเมื่อกี้ Yes ปาสีไงหมู เออ ไม่ใช่ว่าคนเนี่ย เนี่ยโอ้ภาษาผมหาหาตู้เซฟไม่เจอ ผ่าน อันนี้ก็ เปิดประตูแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิคะไปก่อนเด้อ มาขยับด้วยนะ เอาดิเออ อ่าคนรัสเซียเยอะชิบหายแบบเซิร์ฟเวอร์เนี้ย อูลา ในบ้านนี้มีเยอะอะไรบ้างเนี่ยแต่กลุ่มไม่สน คือบ้านแบบโอ้โห นี่แต่งธีมฮาโลวีนยังไง เนี่ย เย้ โอ้ยเหี้ยตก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 ชิบหายชิบหาย บ้านเยอะชิบหายคนนะ แต่บ้านนี้มี บ้านนี้มีคนเยอะชิบหายเอาตู้เซฟอะ ตู้เซฟไม่มีชิบหาย เวน บ้านคนรัวเสียนะ เย้ เย้ เย้กุง มีตู้เซฟ กูเห็นให้ให้มึงเห็นเลยปะ ไม่เห็นกูก็ไม่แบนกูเออไปละไปละ ไม่เห็นเมื่อกี้เห็นคนอยู่ตรงนี้
Niggas in my grill tryna phase me.
เอาประตูเปิดไว้แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ ใครมาสตาร์ทวะ เนี่ย โอ้ ไปบ้านนี้ก่อน <laughs> ป้าบ่าวชายมีกรงเด็กมันอยู่ในห้องน้ำด้วย บ้านเหมือนกันด้วยแต่สีแตกต่าง เกือบ เอาไปคนมึงอะ โอ้เวทาภาษาเนี่ยจะ กูฆ่ากูเข้าดีไหมบ้านเนี้ย ได้พอดีเลย เอออ่ะ <laughs> เออ เขาไม่กดกิ่งอะไร โอ้ย <laughs> วันนี้วันนี้วันนี้ <laughs> กูไปละ
มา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 หมูเด้ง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 